บันทึก
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี เพื่อนๆนะครับใน YouTube Channel ลาบหมูสตูดิโอและ น้ำหวาน Official นะครับ วันนี้นะครับผมมีสาระเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ มาฝากอีกแล้ว
หน้าจอหลัก Facebook
นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นเกี่ยวกับบทความไอทีนะครับ ก็ ส่วนผม
อินเทอร์เน็ต
จะมีอะไรมาฝาก
ไลน์ไลน์
ก็เข้าไปดูกันนะครับ
Facebook อินไลน์ไลน์51รายการใหม่
ผมก็จะใช้ เสียงของ กันยานะครับ อ่านให้ฟังกันแล้วกันนะครับ โอเค
ไอทีเพลงเหมือนตาบอดไทย
โอเคครับ เรามาฟัง ข้อควรระวังนะครับ สำหรับ ใครที่ใช้โทรศัพท์ ตั้งค่าให้สัมผัสลายนิ้วมือเนี่ย ระวังพวกวิชาชีพนะครับ ระวังพวกวิชาชีพจะมา สแกนลายนิ้วมือเราได้นะครับ ส่วนจะยังไงรายละเอียดไปฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง ลาบหมูสตูดิโอและน้ำหวาน Official ด้วยนะครับผมไปฟังกันเลยครับ
ระวังตกเป็นเหยื่อเผยวิธีการที่ผู้ร้ายสามารถปลอมลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกอุปกรณ์ของเราชาเบราเทหลายคนอาจคิดว่าวิธีสแกนลายนิ้วมือ Fingerprint Authentication นั้นเป็นวิธีการที่มีความปลอดภัย แต่จริง ๆ แล้ววิธีการดังกล่าว กลับมีข้อบกพร่องที่อาจทำให้เราตกเป็นเหยื่อของผู้ร้ายได้ โดยทั่วไปแล้วลายนิ้วมือของคนเรามักจะทิ้งร่องรอยไว้ตามที่ต่างๆ เช่น ประตูรถแท็กซี่ หน้าจอสมาร์ทเจรีโฟน หรือแม้แต่แก้วไวน์ในร้านอาหาร ซึ่งบทความของทีม Craig Security Lab ได้เผยว่าจริง ๆ แล้วมันมีวิธีการที่ผู้ร้ายจะสามารถปลอมลายนิ้วมือของเราเพื่อเข้าปลดล็อกอุปกรณ์ได้อย่างไม่ยากเย็น ดังนี้ 1 ค้นหาลายนิ้วมือของเหยื่อที่มาเครก2ถ่ายภาพ และแต่งภาพด้วย Photoshop ให้เป็นภาพสี Negative Negative ที่มาเครก3ใช้เครื่องเลเซอร์ปรินเพื่อปรินภาพ Negative ลายนิ้วมือลงบนแผ่น Acetate sheet จะได้รอยนิ้วมือที่มีความนูนเป็น 3 มิติ Artwork ที่เสมือนที่มาเครก4ใช้กาวติดไม้วิทูทา และเกลี่ยให้ทั่วลายนิ้วมือบนแผ่น Acetate sheet เครก5เมื่อกาวแข็งตัวจะได้รอยนิ้วมือติดบนกาว ซึ่งผู้ร้ายจะสามารถนำไปใช้ปลดล็อกระบบสแกนนิ้วมือของอุปกรณ์ที่เหยื่อใช้อยู่ได้ ที่มาเครกจากการทดลองของเครกพบว่าพวกเขาสามารถใช้วิธีดังกล่าว ในการปลดล็อก iPad MacBook Pro หรือแม้แต่ Hardware Wallet ที่ใช้ระบบสแกนนิ้วมือได้อย่างไม่มีปัญหา วิธีป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ การสแกนนิ้วมือไม่ควรถูกพิจารณาว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย และเราไม่ควรที่จะพึ่งพาการสแกนนิ้วมือในทุกระบบ การกระทำเช่นนี้จะทำให้ข้อมูลของคุณ เช่น สินทรัพย์ดิจิทัล จาก Hardware Wallet ที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีได้ CISO แม้ว่าคนเราจะมีลายนิ้วมือที่ไม่เหมือนกัน แต่มันก็ยังถูกนำไปลอกเลียนได้ง่าย ดังนั้นผู้ใช้ควรพิจารณาในการใช้ password ที่คาดเดาได้ยาก Strong Password และการใช้ระบบยืนยันตัวตน 2 ชั้น 2 Factor Authentication แทน อ้างอิง เครกพิสูจน์อักษร สุดยา เปจำรัด
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ข้อมูลสาระดีๆ ที่ผมนำมาฝากนะครับ เกี่ยวกับ ระวังนะครับ กลุ่มวิชาชีพนะครับ จะสแกนลายนิ้วมือเราได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า ลายนิ้วมือต่างๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดจากเราไม่ตั้งใจก็ได้นะครับ อาจจะไปปรากฏอยู่ที่
หน้าจอหลัก
อะไรต่างๆของรถอะไรเงี้ยนะครับ ป้ายอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังนะครับ และเขาก็บอกทิ้งท้ายไว้ว่าการตั้งค่าให้สแกนเป็นลายนิ้วมือเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ปลอดภัย สักทีเดียวนะครับเขาก็บอกไว้อย่างนี้นะครับ ให้เราสร้างรหัสผ่านหรือว่า password ที่ คนอื่นเนี่ยสามารถสุ่มหรือว่าเดายากนะครับ นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น ๆนะครับ ที่นำมาฝากกันไม่ ก็วันนี้ก็ ขอจบการทำคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ลาบหมูสตูดิโอและน้ำหวาน Official นะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมา ทำอะไรนั้นนะครับ
ลายหลาย
ก็ รอดูกันต่อไปนะครับ
แผนการแจ้งเตือน หยุด
ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ